ปีนี้ซากมาหาเห็ดนำเพิ่น พ้อแล้ว พ้อแล้ว
เห็นบ่นี่
พ้อแล้วพี่น้อง พ้อแล้ว หนึ่งดอก เห็ดขม
นี่ดอกนึง
เห็ดยูคาหรือว่าเห็ดขม
มาถ่ายเอาดอก
นี่จ้ะ หาเพื่อนๆ ดูบัด
เอาดอกห้า
ใส่ฝั่งนี่ โอ้ ฝั่งนี้ก็ได้มาอีกดอกหนึ่ง หาไปเรื่อยๆ หาไปเรื่อยๆ เอาขาเพิ่นลงไว้หม่องเก่าเนาะจ้ะนี่ พ้ออีกแล้ว พ้ออีกแล้ว บ่ไกล บ่ไกล เพราะไก่บินตก นี่จ้ะ ต้องเบิ่งดีๆ บางเทื่อ
สีมันคือกัน
สีดอกเห็ดกับสีใบไม้ <laughs> คล้ายคลึงกันคัก เอาไปหม่องละดอกสองดอกเนาะ เอาขาเพิ่นถิ่มไว้อีกก่อน เพื่อว่าปีหน้าเพิ่นจะได้เกิดมาให้กินใหม่อีก นี่จ้ะ กะต่าเห็ดกับกะต่ากระเป๋าบาดนี่ เคลียร์บ่เบิ่ง เห็ดกระดอนขึ้นมานำเลย นี่จ้ะ ได้อีกละดอกหนึ่ง อันนี้ก็อีกดอกหนึ่ง ได้อยู่ ได้อยู่ พอได้อยู่จ้ะ นี่เนาะ ได้หม่องละดอกสองดอก มีอีกบ่นี่ เห็ดผึ้งยูคา เพิ่นเอิ้นเห็ดผึ้งยูคาเนาะ เอาคัก เอาแน่ก็เลยมาเบิ่งลองเบิ่งจ้ะ เพิ่งจะออกดอกน้อยๆ อยู่ก็มีเนาะ หาหมู่ไปก่อนเรื่อยๆ ก่อนเด้อจ้ะ เคลียร์ไปเคลียร์มาก็พ้อหม่องละดอก ได้รวมกันป่านั่นป่านี่ ก็จะได้อยู่ดอกมั้ง <laughs> อ๋อ ดอกน้อยๆ ก็มี กำลังออกนะจ๊ะนี่ ดอกน้อยๆ มีอีกบ่ โอ้ย เบิดเท่านั้นละมั้งป่านี่ ยา อันนี้แฮ่งคือคักนี่ สีดอกเห็ดกับสีใบไม้เพิ่นจะมันคือกันคัก เบิ่งแหน่ เฮ้อ ดอกน้อยๆ อยู่จ้ะเนี่ย